โอ้โหพลัง
แต่ว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าวันเทศกาลที่กำลังจะมาถึงแต่ที่เพิ่งผ่านไปเทศกาลวาเลนไทน์โอ้ย
ครับ เข้าไปส่องไอจีคนนู้นคนนี้โอ้ย
หวานฉ่ำมาก
กิจกรรมหวานๆเยอะจริงๆแล้วหลากหลายมากโดยเฉพาะในวงการของเรานะคะเข้าไปส่องนี่นะคู่แรกเลยน้องอ้ำพัชราภาโพสต์ภาพน่ารักน่ารักคู่กับคุณแอมนะคะ
ฮะ ครับ ไหนดูซิ ว้า ว
นี่อันนี้ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะโอ
ฮะ
้
โอ้เขาเอียงเข้าหากันนะ
ใช
โอ้โหไล่ค์ก็น้อยๆนะไลค์แสนกว่า <laughs> นี่
โอ้โห
อ้ำไลค์ของเธอเกือบเท่าคน follow ฉันแล้ว
แต่ คนตามเขาเป็นล้านเขาต้องไลค์ต้อง
เป็นล้าน 2 ล้านแล้ว
2
โอ
นะ
ล้านโ
้
2 ล้าน
อ้คนตาม
นี่คนต่อ
กว่าแล้วนะ
เขาเยอะ
ไปก็หวานไม่แพ้กันคู่นี้
โอ้ ไหนอ่ะ
สารวัตรหมีกับน้องแพน
โอ้นี่ก็หวานม้าก
โอ ยไหนไหนไหนขอดูภาพหน่อยอู้
โอ้ยเขาทำการ์ด
สารวัตรหมีกับสารวัตรแพน
ใช่เขาบอกว่าทำการ์ดนะคะ ผ่าน IG อวยพรไม่เฉพาะแต่คู่รักของตัวเองอวยพรมาถึงแฟนๆด้วย
อ๋อ
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
อีกคู่หนึ่งดิฉันก็ได้อยู่กับเขานะเล่นละครเวทีด้วยกันขอให้เหมือนเดิม The Musical นี่ไงน้องซี
ใครอ่ะมา ซีเหรอ อ๋อนี่ด้านหลังเหรอ
อุ้ยโพสต์ภาพหวานธรรมดาธรรมดาแต่ข้อความมาหวานสุดๆเลยข้อความเขียนว่าที่สุดในหัวใจ
ซีกับมี่เนาะ
อ
ของผมื
ม
ไม่จำเป็นต้องบอกว่ารักกันชั่วนิรันดร์แค่ใส่ใจกันเหมือนวันแรกๆที่เรารักกันก็พอ
โอ้
โอ้
ย
ยวิว
เป็นผู้ชายใส่ใจรายละเอียดอ่ะ
โอ
ไม่เรามี่คือจับแก้มก้นขวาของซีด้วยไงตรงนี้ที่ชอบมากอ่ะ
้ โอบโอบ
เขาโอบ
อ๋อโ
โอบเอว
เอว
อ
ยังไม่ถึงกับก้น
แล้วมือเลื่อน
มือเลื่อน
มือเพราะว่ามันหนักมันหนักมือหนัก
แต่ว่า เหรอฝั่งทางเอมี่ก็โพสต์ด้วยนะ
ว่าอะไรจ๊ะ
เหรอ
เอมี่น่ารักเขาบอกว่า ภาษาอังกฤษไงเพราะว่านางเป็นลูกครึ่งอะเนาะนางบอกว่า
นี่ไง อ๋อ
มากกันลำบาก เขาว่าไงอะมาก
best friends until the end
โอ้โห
โอ้แต่
สำเนียงคล้ายๆตอนที่ไปสุวรรณภูมิเลย End of the walkway
End of the walkway
โอ้ไม่ใช่แค่สำเนียงนะคล้ายๆชีวิตเราด้วย
End of the walkway เหรอมา
สุดทางเลือกเหรอ
สุดทางเลื่อนแล้ว
เก๋ดีเก๋ดี
เก๋ดีเนาะโอ้นะต้องบอกว่าแต่ละคู่รักก็มีกิจกรรมหวานๆแล้วก็แบ่งปันมาให้เราเราก็ชื่นใจจริงๆ
เออ ครับ โอ้โหพลัง